หนูรอฟังเสียงนี่อยู่ใช่ไหมจุ๊บแจง พระขี่พระจ้ามาพระ พระเลยพระ หนูรอฟังเสียงนี่อยู่ใช่ไหม โอ้ย เจ๊เจ๊เจ๊ เฮ้ยเบียดไปมวยมา มามามา มาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาเร็ว ปะปะปะมวย มา โอ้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 มามา ถอยอย่างนี้จีน่าขี้ มาเร็ว รถทัวร์รถบัสเร็ว พูดจีน่าขี้ เออ เมื่อกี้ตอนเดินมาจากบ้านก็ปกตินะครับผมแต่ พอแจ้งได้ยินเสียงเรากดถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอปุ๊บ ตะลึงตะลึงเรียบร้อยนะครับผม โชว์พลัง โอ้ อ่ะมามาเบนมา เบนอยู่ไหนมา มาเร็ว มาเร็วมา จ้ะ เฮ้อ เฮ้อ โอเค ไอ้อันเต้นยี่กี่ไอ้ โอ้ย โอ้ยคุณ คุณจะให้วิ่งตลอดเลยหรือไงเด็กฮะ ฮะ มวยมวยกี่มาเออเอ้ยเฮ้ยเออเออ เออ ฮักของเขาหมดแล้วนั่นโอ้ย มาสังกะสีสังกะสีถอย ถอยมาถอย ถอยมามา มาเดี๋ยวปวดเกินทุกคน อ๋อ โอ้ ทางดีๆมี ไม่เดิน ชอบเดินแบบพิสดารนะผม เดินมาจากบ้านก็ดีๆอยู่เลยครับพอเราเอากล้องขึ้นมาปั๊บแจงจะโชว์ทันทีเลยนะผม <laughs> อากาศร้อนนะครับเหนื่อยเลย หมุนนะครับแจงชอบหมุนหมุนแหละ เอ้ย เฮ้ย โจโจโจจีเฮ้ยมา เฮ้ยเฮ้ยไปไล่นกนั่น มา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 ยีนาไปนอนละไว้คือ โอ้ยร้อนทุกคนหายใจไม่ทัน โอ้ยหายใจไม่ทันก้อย มาแล้ว ก้อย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  หายใจไม่ทัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบัตรนะครับ เจ็ดบัตรนะครับวันนี้ มามาเอา อยู่สูงไหม เดี๋ยวขึ้นแจงก่อนเอา เอาเดี๋ยว ลง อุ้ยทำไมเปื้อนจังนี่โอ้ย ไป ไปกันเลย ไปทุกคน เออ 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 เออไป พลังงานหมด เฮ้อ อ๋อมันเราจะไหน เฮ้อ เฮ้อไป เฮ้อไป ไป โอเคนะครับผมก็มาถึง หลังลานแสดงแล้วนะครับผมก็ อ่ะขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม จะบัตรดีครับผมบ๊ายบายนะครับ ก้อยก้อย